ขณะที่หลังจากครม.มีมติให้คุณชูศักดิ์สิรินินนะครับมาคุม DSI แทนพันตำรวจเอกทวีนะครับรัฐมนตรียุติธรรมวันนี้ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับได้ออกมาชื่นชมคุณชูศักดิ์ว่ามาคุม DSI นั้นมีความเหมาะสมเพราะว่าเป็นนักกฎหมายมือหนึ่งยืนยันไม่มีเจตนาแซวว่ากลัวมวยล้มต้มคนดูนะครับ โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรพูดถึงกรณีที่ได้มีการแซวนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าให้ดูแล DSI ให้ดีเพราะกลัวจะเป็นมวยล้มต้มคนดูในระหว่างการเปิดสัมมนาให้กับนักศึกษาหลักสูตรวปอ.รุ่น 67 นายวันนอบอกว่าไม่มีเจตนาแซวเพราะว่ารู้จักกับนายชูศักดิ์อย่างดีการที่รัฐบาลมอบหมายนายชูศักดิ์กำกับ DSI แทนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมก็น่าจะมีความเหมาะสมเพราะเป็นนักกฎหมายมือหนึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ซึ่งนายชูศักดิ์จะได้เข้าไปช่วยเป็นอย่างมากมีหลายเรื่องที่ DSI ต้องพิจารณารวมไปถึงคดีฮั้วเลือกสวซึ่ง DSI เข้าไปทำงานร่วมกับกกต.เพื่อให้ทุกอย่างถูกต้องเพราะประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้ ส่วนคดีฮั้วเลือกสวที่ถูกมองเป็นศึกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วนั้นประธานสภาเห็นว่าแล้วแต่คนจะมองแต่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกรอบกฎหมายอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากกฎหมายทุกคนต้องได้รับความเป็นธรรมจากกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ